คะแดนเซอร์ของเราวันนี้ผ่านไหม
โอ้โห ผมว่ามองทุกคนโอเคเลย
น้องทุกคน
มองทุกคนโอเคจริงๆนะแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ว่าเปิดตัวดีมากคุณหนูคนนี้เปิดตัวดีมาก
อ๋อ หนู แล้วตอนจบเป็นไง
ไม่ถึงจบเลยครึ่งเพลงฮะครึ่งเพลงแรกก็เริ่มห่อเหี่ยวแล้ว
นั่ง
ผมเตือนแล้วว่าต้องให้ใส่ ชุดชั้นในของ SABINA ก่อนเขากลัวไง
อ๋อ
กลัวว่ามันจะ กระทบกระทั่งกันเนาะ
รอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าไงเขาซื้อไปแล้ว
อ๋อ
รอบหน้ามานี้แบบ fit and firm มาเลยสวยเลยอ่ะ
ครับ ฮะ ผมอะเสียดายผมใส่ไม่ได้ไง แต่อยากใส่แต่ว่าผมไม่รู้มันจะไปใส่ท่าไหน อะไรนะครับ
พี่แจ๊คยังใส่เลย
อ๋อ อันนี้ใครถามคุณแม่ฮะ อ๋อผมต้องขอบคุณที่คุณแม่แจ้งให้ผมทราบด้วย เราเล่นฮะเราเล่น
นี่ถ้าคุณแม่มานี่ทำให้แบบสนุกสนานยิ่งขึ้นนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเลือกดีกว่าผู้โชคดีเมื่อกี้
สนุกครับ สนุกครับ ผมมองไว้แล้ว
มองไว้แล้วใช่ไหม10 รางวัล
10 รางวัล
ใช่10 รางวัลรางวัลใหญ่มากด้วยจริงๆ
มี ครับ มีชุดหนึ่งเดินมา3 คน
อ๋อท่านไหนคะ
ตากล้องฮะ
มา
ตากล้องแฟด
หนึ่งอ่ะหนึ่ง
พี่เมย์
คุณเมย์สอง
นี่ไง
เนอะ
มาเลย3 คน
สามอ่ะสามแล้วสามแล้ว
3 คนแล้วนะแล้วคนนี้คุณพี่
ฮะ
คนนี้ผมต้องบอกว่า เขาตามผมไปทุกงานนะแล้วก็ตอนนี้กำลังมีน้องด้วย
โอ้ ว้าวน่ารักมากเลยยินดีด้วยนะคะ
มีน้องด้วย
อ่ะสี่แล้วใช่ไหม
4แล้วฮะ4 แล้ว
10 รางวัล
พี่ส้มจ๋า เจอมาเวทีฮะ
ห้าอ่ะ ห้า
แหม ตอนนี้ละกรี๊ดกันใหญ่เลย ตอนให้เต้นแล้วแหมทำเป็นอาย
ห้า ไม่ใช่ ฮะ คุณแม่บอกว่าพี่ท่านนี้ที่กระเป๋าสีขาว
นี่ไงผมหาอยู่นี่คุณพี่
ใช่
พอผมเรียกเขามาข้างหน้าแล้ว
หนูให้พี่นี่เลยมงลงเลยหนูให้พี่เลย
พี่ผมขอเวลานอกแป๊บหนึ่งคุณพี่มานี่หน่อย ผมอยากรู้มากตอนที่ผมร้องเพลงอยู่แล้วเขาเต้นดีมากนะแล้วก็เขาทำปากขมุบขมิบด้วยผมอยากรู้ว่าพี่ร้องว่าอะไร
ว้าย ว่า ขึ้นมา
อ๋อ ร้องไม่เป็นแต่ว่าเพลงมันมันมากเลยเต้นเลย
ทำท่ายังไงตอนเต้นทำท่ายังไงนะ 1 2 3แล้วปากขมุบขมิบยังไง
feel ตาม feeling เป้า จะ ลอง
บางคำก็คุ้นก็ร้องได้บ้าง
อ๋อเสียงปรบมือหน่อยนี่ผู้กล้าฮะ
น่ารักมากนะคะ
การที่เราเขาเรียกงานศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด นี่ถือว่าเป็นคนน่ารักอันนี้กี่คนแล้วครับ
อ่ะ หกแล้วจ้ะ
6แล้วนะเหลืออีก4คนนะครับ อีก4คนนะมาที่คุณพี่ ดาวนะครับผม
เจ็ดแล้ว
7แล้ว
อีกสามท่านเมื่อกี้ที่มาเต้น
คุณแม่
คนไหนคะ
มา3คนเลยคุณแม่ ข้างหลังใช่จ้ะใช่จ้ะ
ใช่สามท่านนั้นเลย
ข้างหลังเลย
มา โอเคครบนะคะ
ครบแล้วนะฮะ
คือความพิเศษเนี่ยไม่ได้ได้กลับไปเฉยๆนะเราจะรบกวนให้น้องเซ็นลายเซ็นให้สดๆเลยแล้วก็ได้กลับบ้านกันไป
ครับ ทำไมทำหน้าตาเหมือนดูผิดหวังกันทำไมฮะ อยากได้ใช่ไหม
อยากได้ จ๊ะ อะไรนะตึกอย่าดับไฟ หนูเขาแซวหนูอะว่ารูปหนูอะถ้าดับไฟอะเขาจะตกใจ สงสารน้องนะ ไม่ตกใจ ถ้าเกิดเอาไปติดหน้าบ้านได้ไหมคะติดหน้าบ้านได้ไหม ติดหน้าบ้านเลย ขอโทษนะคะ นี่ โอเค เปลี่ยนเบี่ยงนิดนึงโอเค <laughs> มาระหว่างนี้แหละเป็นเวลาตกซับน้องดีกว่า <laughs> ได้ไหมได้ไหม <laughs> ทำเป็นกระบวนการนะพวกเรา <laughs> น่ารักมากนะคะเต้นกันแบบสนุกสนานนะคะวันนี้โอ้โห1 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะที่น้องมาสร้างสีสันบนเวทีซาบีน่าของเราแม่ๆและทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับนะใครที่แบบมาทีหลังนะอาจจะยังไม่ได้เดินช็อปซาบีน่าช็อปซาบีน่าก่อนนะคะแล้วก็เดินให้ทั่วเลยนะเพราะว่าที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์แห่งนี้เนี่ยเขาแบบ renovate ใหม่นะโอ้โหมีแต่อะไรที่น่าสนใจมากๆนะก็ช้อปปิ้งกันได้เต็มที่เลยแล้วก็ซาบีน่าลด 50% ด้วย ลดจนถึงวันที่ 20 เท่านั้นนะคะรีบช็อปรีบซื้อเพราะว่าเดี๋ยวสินค้าทั้งหมดนี้ค่ะจะกลับไปขายราคาเต็มนะ น่ารักมากเลย <laughs> โอเคนะครบไหมคะครบ10 ท่านเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมาด้านบนยืนเรียงกันแล้วก็รับของรางวัลถ่ายภาพหมู่นะคะ โอเคสวยงาม10 ท่านเรียนเชิญบนเวทีค่ะ มาเลยมาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ นี่ คุณแม่
เชิญเลยครับ
มาเลยค่ะยืนเรียงเลยฝั่งละ5มาเดี๋ยวหนูขออนุญาต ยืนฝั่งละ5เลยจ้า โอเค รับของรางวัลนะคะ สวยงามมาก โอเคค่ะเต้นเก่งทุกคนจริงๆแบบอยากจะให้มากกว่านี้นะเพราะว่าเมื่อกี้นี้แดนเซอร์เต็มหน้าเวทีเลย สนุกมาก <laughs> จังหวะกำลังดี
ถ้า
เอียงนิดนึงเอียงนิดนึง
เกิดว่าในนี้ดูดีขออภัยด้วยเขาใช้แอปให้ผมนะฮะ อาจจะมีบีบบ้าง
<laughs> เมยตู ตัวจริงหล่อกว่าไหมตัวจริงหล่อกว่าในรูปไหม หล่อกว่า แหมคุณแม่ก็อยากได้อยู่ โอเคนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะหนึ่งสองสามยิ้มดีใจ สดชื่น ชูมือหน่อยหนึ่งสองสามเย้น่ารักมากค่ะโอเคเก็บภาพได้ไหมคะผู้โชคดีของเรานะมองที่กล้องตรงกลางนิดนึงกล้องหลักของเราค่ะนี่ค่ะ นี่โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ฮะ
เอาล่ะ กอดน้องกลับไป กอดน้องกลับไปด้วย
เกิดปัญหาแล้วนะฮะ
ยังไงจ๊ะ
ได้ของรางวัลแล้วดีใจแล้วแต่ไม่รู้จะเอากลับบ้านยังไง
<laughs> ได้เขาคนรักกันยังไงเขาก็เอากลับได้
ครับ
น่ารักมากๆนะคะน้องบอกอ๋อตัดไปตรงลายเซ็น
<laughs> ตัดแค่ตรงหัวไป
<laughs> แล้วแต่โอเคดีใจด้วยนะคะอ่ะวันนี้สนุกสนานมากๆนะคะน้องก็แบบมาร้องเพลงให้เราแบบจัดเต็มเลยเนาะก่อนจะจากกันไปให้น้องฝากผลงานอีกครั้งหนึ่งละกัน
ครับ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับน้องฟอร์มชลพิพรรธน์นะครับติดตามได้ทาง YouTube Channel ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้ทุกๆผลงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานของผมแล้วก็เป็นผลงานของศิลปินคนอื่นในค่ายด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับซิทคอมอาจารย์คงนะครับฝากไว้ด้วยครับผม
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณน้องฟอร์มมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะให้น้องพักผ่อนนะคะเป็นไงด้านล่างสนุกไหมคะ สนุกมากครั้งหน้ามางานซาบีน่าไหมคะ มาน่ารักมากๆนะคะจ๊ะ อ๋อถ้าน้องมาเราก็มารวมทุนกันจ้างน้องไหมคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะได้เจอกันอีกนะคะวันนี้สนุกสนานมากๆขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมกิจกรรมกับทางซาบีน่านะคะและที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ศิลปินมาถ่ายรูปด้านหน้านะคะระหว่างนี้ต้องขอขอบ